โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพา มาชมสวนออร์แกนิกของผมนะครับที่ อยู่ หลังบ้านผมเองใช้ดิน ที่ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับอันนี้ มะม่วง น้ำผึ้งนะครับเห็นไหมครับสวยไหม เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหสวยลูกสวยฮะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดหวานที่ผมปลูก อันนี้ส่วนที่ผม ทำ ในทริปก่อนนะครับเนี่ยปลูกมาได้อยู่ ยี่สิบ กว่าวันและยี่สิบสองวันนะครับเนี่ยตอนนี้ได้ผลแล้วเห็นไหม ถั่วฝักยาว อันนี้ก็ พริกนะครับผมปลูกมันตายแล้ง อันนี้ก็เป็นถั่วแปบนะครับ ตายแล้ง ทำหนึ่งอย่างได้อยู่สิบอย่างนะครับปลูก ก็คือมีพริกมีเขือแล้วก็ถั่วฝักยาว ของผมจะทำเป็น ให้พวกผสมมากกว่านะครับ อันนี้เป็นฟักทอง นะครับเนี่ยอันนี้เป็นบวบ เราจะพาไปเที่ยวเนาะ อันนี้จะเป็นบวบนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมยี่สิบวัน ใกล้เห็นผลแล้วอันนี้ ถั่วพู อันนี้บวบหอมอันนี้เป็นบวบเล็ก เห็นไหมครับเนี่ย อ่าเห็นไหม การปลูกการทำเกษตรไม่ได้ยากนะครับเนี่ยผมไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย อันนี้เป็นแตงอันนี้เป็น ผมปลูกแตงล้านนะครับเนี่ย แตงล้านผสมกับแคนตาลูปอันนี้จะเป็นแตงล้านนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นแคนตาลูปแคนตาลูปเนี่ยผมปลูกมาได้อยู่ สองอาทิตย์กว่าแล้วเนาะแต่ว่า เห็นไหมครับสวยไหมเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนี่ยที่ผมใช้ก็คือ มูลสัตว์กับขุยมะพร้าวกับดินที่ผสมกันแล้วก็ปลูก เห็นไหม อันนี้แตกสวยเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยสองอาทิตย์ กว่ามันขึ้นได้ขนาดนี้ ถือว่า โอเคนะ แต่ผมไม่ได้ปลูกในแปลง ในแปลงปิดนะผมปลูกในแปลงเปิดเพราะว่าแปลงปิดมันต้อง มีต้นทุนที่สูงมาก เห็นไหมผมว่าปลูกในแปลงปิดอ่ะ มันใช้อุปกรณ์และใช้ต้นทุนสูงมาก แล้วเวลาที่มันเป็นเราก็ได้ผสมเกสรมันใช่ไหมอันนี้เราไม่ได้ผสมเกสรเองอันนี้มันคือให้แมลง เป็นผู้ผสมเห็นไหมครับเนี่ย ปลูกแค่ได้ สองอาทิตย์กว่านะเห็นไหมต้นโตขนาดนี้ ใบเขียวเลยครับเห็นไหม ถือว่าสมบูรณ์ เนาะเห็นไหมดอกมันเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ย ก็คือเราปลูกเอง เอง ที่จริงเขาให้ลิลิแขนงนี่นะแต่ผมไม่ลิ ช่างมันปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเลย เนาะผมลิแต่บางบางต้นเห็นไหมอันนี้ผมก็ไม่ลิแล้วเนี่ยแขนงมันเนี่ย จะเกิดขึ้นมาแล้วมัน มันจะออกผลในแขนงมันนะ เห็นไหมตัวในแขนงเนี่ยเห็นไหม อันนี้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ถือว่าได้ผลนะ แต่ว่า เราเราทำแปลงเปิดอะเราคิดดูว่าเราเราปลูกแตงมันนี่ก็ตระกูลแตงเหมือนกัน ไม่จำเป็น ว่า จะปลูกในแปลงปิด ผมว่าแปลงเปิดเนี่ยโอเคแล้ว เนี่ยเราหนึ่งมา แปลงเปิดเนี่ย มันปลูกธรรมชาติแล้วเราก็ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยอะไร เราแค่เอามูลสัตว์ เนาะมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยบ่มนี่เห็นไหม ครับแล้วเราอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ผสมเกสรเองให้แมลงผสมเกสรนะใน ในแปลง เปิดนะ อ่าเห็นไหม ครับ แล้ว แค่ให้ระวังว่า มันออกผลแล้วถ้าลูกเท่ากำปั้นหรือ อ่า เล็กกว่ากำปั้นนี่ให้เราเอาถุงยางมาสวมเพื่อป้องกันไม่ให้ แมลงวันทองมามาไข่ใส่เพื่อจะทำให้ผลมัน เน่าเนาะก็แค่นั้น ครับเนี่ยแต่ในแปลงแปลงปิดอะเราต้องได้ผสมเกสร เราต้องให้น้ำมัน อ่า ทุกๆวันอันนี้ถ้าฝนตกนี่เราไม่จำเป็นจะให้น้ำมันเลยเห็นไหม แล้วก็ปลูกไปแบบนี้แหละ แต่ว่าข้อดีของแปลงปิดแปลงเปิด เออแปลงปิด ก็คือเราไม่ได้ อ่า ห่อลูกมัน เพราะว่ามันไม่มีแมลง อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะครับเห็นไหม นะครับ ถั่วฝักยาวอันนี้ปลูกได้อยู่ ยี่สิบกว่าวันเนาะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวันเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมมันก็จะได้ผลหมดแล้วเนาะ มันก็สามารถกินได้แต่ของผมอาจจะปลูก หลายอย่างปลูกพริก นี่ไงพริก มะเขือเห็นไหมออกผลแล้วครับมะเขือ เห็นไหมครับนี่มะเขือ ออกผลแล้ว เห็นไหมถั่วฝักยาว สวย แล้วก็ของผมมันก็จะมี อ่านี่ หอมด้วย เห็นไหมครับเนี่ยปลูกกินเองนะครับ มีสะระแหน่เห็นไหมสะระแหน่ครับ ข้าวโพดหวานครบนะครับ ครบวงจรเลยเห็นไหม นี่ถั่ว สวยนะครับ นะ เป็นไง เห็นไหมครับมะเขือมะเขือ อันนี้ก็มะเขือนะฮะ อันนี้เป็นข่าเป็นตะไคร้ ปลูกเองครับ ประหยัดตังค์ด้วย เราก็ไม่ต้องซื้อ เห็นไหม นะ เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เห็นไหมครับยาวไหม เห็นไหมยาวจริงๆยาวจริงๆเห็นไหมอันนี้ยังยาวไม่สุดนะ เนี่ย ประมาณอีก สามสี่ วันเราเก็บได้ละ เห็นไหมครับเนี่ย ไหน เห็นไหมครับเห็นไหม ในถั่วนะฮะ โอเคครับทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจว่า ปลูกยังไง ให้ เห็นไหมโอ้ยาวจริงๆคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ยินดีครับ แบ่งปันความรู้ กันเนาะใครมีสวน ใครมีดินดินว่างที่บ้านก็สามารถปลูกได้ก็คือนี่ไง ไม่มีดินว่างก็ปลูกได้เนาะนี่โดยการใส่ถุง แล้วก็ปลูก นะครับ ไม่จำเป็นว่าให้ดินมันว่า มีดินหรือไม่มีดินนะฮะวิธีปลูกสมัยใหม่เนี่ย มันทำสามารถทำได้ทุกอย่าง นะครับโอเคครับบ๊ายบาย